สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Nannapat SITDEJTAWAN รหัสนิสิต หกสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอรายวิชา ผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตรค่ะ ค่ะ โดยเรื่องที่ดิฉันนะคะจะพูดถึงวันนี้นั่นก็คือ Agricultural Innovation นะคะ หรือว่านวัตกรรมทางการเกษตรที่ดิฉันชื่นชอบนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่านวัตกรรมทางการเกษตรเนี่ยมีหลายต่อหลายอย่างมาก แต่สิ่งที่ฉันสนใจนะคะ หรือว่าชื่นชอบนั่นเองนะคะ ก็คือ Agricultural นะคะ Biotechnology ค่ะ หรือเรียกเป็นชื่อไทยว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรนั่นเองค่ะ เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรนะคะ เป็นการประยุกต์นะคะทางชีววิทยา เคมี และองค์ความรู้ด้านการเกษตรต่างๆนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาจุลินทรีย์ที่ใช้งานทางด้านการเกษตร การดัดแปลงยีนค่ะ แล้วก็การปรับปรุงพืชหรือสัตว์ให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ ธุรกิจ และแนวทางการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรนั่นเองค่ะ โดยในปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็มีการนำเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรมาใช้กันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวค่ะ เช่น การใช้ประโยชน์นะคะจากจุลินทรีย์ในดิน เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการเติบโตและทนต่อภาวะแล้ง ทนทานต่อวัชพืช ลดการใช้ปุ๋ยและก็ยาฆ่าแมลง หรือแม้แต่การปรับปรุงพันธุ์สัตว์ค่ะ ให้ทนทานต่อโรคระบาดนั่นเองค่ะ จากก่อนหน้านี้นะคะ ที่ได้มีการเกริ่นนำถึง Agricultural Biotechnology นะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรเนี่ย ทุกคนก็คงที่จะพอรู้จักนะคะ แล้วก็เข้าใจแล้วบ้างกับคำว่า Agricultural Biotechnology นะคะ ดังนั้นค่ะ ต่อไปดิฉันจะมาพูดถึงงานนะคะ ทางด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรค่ะ ว่าแบ่งออกเป็นกี่ส่วนนะคะ แล้วก็แต่ละส่วนเนี่ยทำอะไรบ้างนั่นเองค่ะ โดยงานด้านเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรนะคะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ส่วนที่สำคัญด้วยกันค่ะ ได้แก่งานส่วนที่หนึ่งนะคะ งานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุลค่ะ งานส่วนที่สอง งานด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชค่ะ และงานส่วนที่สาม งานส่วนสุดท้ายคืองานการส่งถ่ายยีนนั่นเองค่ะ โดยงานทั้งสามส่วนนี้นะคะ จะมีความเกี่ยวพันกับสิ่งมีชีวิตโดยตรงเลยค่ะ เพราะอะไรน่ะเหรอคะ ก็เพราะว่ามันเนี่ยเกี่ยวข้องกับเซลล์ สารพันธุกรรม รวมไปถึงนะคะ กระบวนการทางชีวเคมีต่างๆในสิ่งมีชีวิตค่ะ โดยงานด้านแรกนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คืองานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุลค่ะ หรือว่า molecular genetics นั่นเองค่ะ โดยงานด้านนี้เนี่ยนะคะ ก็จะศึกษาถึงความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตในระดับสารพันธุกรรมค่ะ ซึ่งก็จะสามารถบอกถึงความแตกต่างได้ละเอียดและก็แม่นยำนะคะ โดยวิทยาการทางด้านพันธุศาสตร์โมเลกุลเนี่ยถูกนำมาใช้เพื่อการพัฒนานะคะ แล้วก็ปรับปรุงงานด้านการเกษตรในหลายๆด้านเลยค่ะ เช่น การทำเอกลักษณ์ทางพันธุกรรมพืชและก็สัตว์นะคะ เพื่อที่จะนำมาเป็นฐานข้อมูลสำคัญในโครงสร้างปรับปรุงพันธุ์ต่างๆค่ะ หรือว่าการนำมาใช้คัดเลือกนะคะ พันธุ์พืชหรือว่าพันธุ์สัตว์นะคะ ที่มีลักษณะตามต้องการ เพื่อที่เราเนี่ยจะนำมาใช้เป็นพันธุ์ปลูกหรือว่าเพาะเลี้ยงต่อไปนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นงานส่วนที่สองนะคะ งานส่วนที่สองเนี่ยมีความสำคัญไม่แพ้กับงานส่วนที่หนึ่งเลยค่ะ โดยงานส่วนที่สองนะคะ มีชื่อว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชนั่นเองค่ะ การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชเนี่ยนะคะ หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันว่า plant tissue culture นะคะ ก็จะเป็นวิธีการเพาะเลี้ยงเซลล์หรือว่าชิ้นส่วนต่างๆของพืชนะคะ ให้เกิดการเจริญเติบโตหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อความต้องการของเรานั่นเองค่ะ โดยวิธีการนี้ค่ะ จะทำบนอาหารสังเคราะห์ภายใต้สภาพแวดล้อมของการเพาะเลี้ยงที่เราเนี่ยสามารถที่จะควบคุมมันได้นั่นเองค่ะ และเทคนิคการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนี่นะคะ ก็จะก่อให้เกิดประโยชน์หลากหลายประการเลยค่ะ เช่นอะไรรู้ไหมคะ เช่น เพื่อการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต้นพืชให้ได้มากขึ้นนะคะ เพื่อปรับปรุงนะคะ แล้วก็คัดเลือกพันธุ์พืชให้มีลักษณะตรงตามความต้องการของเราค่ะ แล้วก็รวมไปถึงเพื่อกระตุ้นนะคะ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรม ให้เกิดพันธุ์พืชใหม่ๆนะคะ ที่จะมีลักษณะแตกต่างไปจากเดิมค่ะ และงานด้านสุดท้ายนะคะ ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็คืองานที่สามค่ะ ซึ่งมีชื่อว่า งานการส่งถ่ายยีนนั่นเองค่ะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Gene Transfer ค่ะ Gene Transfer เนี่ยนะคะ เป็นงานที่อาศัยความรู้แล้วก็วิธีการต่างๆของงานด้านพันธุศาสตร์โมเลกุล ซึ่งก็เป็นงานด้านที่หนึ่งนะคะ แล้วก็การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช ซึ่งก็เป็นงานด้านที่สองเนี่ยมาใช้ร่วมกับเทคโนโลยีการส่งถ่ายยีนนะคะ เพื่อที่จะส่งถ่ายยีนหรือว่าหน่วยพันธุกรรมนะคะ ที่ทำหน้าที่ควบคุมการแสดงลักษณะต่างๆในสิ่งมีชีวิตที่เราเนี่ยต้องการที่จะนำเข้าสู่พืชหรือว่าสัตว์เป้าหมายของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เกิดการเพิ่มนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ แก่พืชหรือว่าสัตว์ให้มีลักษณะตามต้องการนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่องของนวัตกรรมทางการเกษตรที่ชื่นชอบนั่นเองนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ